การลงทุนกับผลตอบแทนที่ได้รับ รับรองว่าคุ้มแน่ๆครับ
รวมพลังหารสอง เปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์ กระทรวงพลังงาน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
ผลตอบรับหลังจากที่เราเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ LED อันดับแรกเลยก็คือเราประหยัดค่าใช้จ่าย เรามีส่วนร่วมในการรักษาสภาพแวดล้อม ลดภาวะโลกร้อน ประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องเปลี่ยนหลอดไฟอยู่บ่อยๆ เนื่องจากหลอด LED เนี่ยมีอายุการใช้งานมากกว่าหลอดไฟฟ้าปกติถึง สองหรือสาม เท่าตัว และสิ่งผลพลอยได้ที่ได้ตามมาอีกก็คือ ความภาคภูมิใจที่เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่เราได้รับรางวัล Thailand Energy Award สองพันสิบห้า และรางวัล อาเซียน Energy Award สองพันสิบห้า เช่นเดียวกันครับ เพราะงั้นการลงทุนกับผลตอบแทนที่ได้รับ ผมเชื่อว่าคุ้มจริงๆครับ
รู้งี้เปลี่ยนนานแล้ว